ตุกไหมวะเนี่ย โอเค สิบแปดวิอะ airdrop ตกอะ กูจะโดนกระทืบไหมเนี่ย บอกเลยได้คำเดียวนะกูโดนกระทืบแน่นอนอะ ผมจะยืนดูเขาก่อนนะผมจะยังไม่เล่น เพราะผมเสี่ยงตีนมากเลยตอนนี้ถ้าผมเล่นนี่ผมกันโดนกระทืบแน่นอน มาแล้วมาแล้วมาแล้ว นู่นเห็นปะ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 
เลย
ไหนวะ airdrop อะ แต่สมิธอย่าเพิ่งใช้อาวุธนะสมิธ
ไม่สนใจแล้วผมใช้แล้ว
อย่าอย่าใช้อย่าใช้นายกไม่ให้ใช้ หลังสองอาทิตย์ค่อยใช้
ใช่เหรอโอเคโอเคปัดก็หมัด
เดี๋ยวเดี๋ยวเหลืองนะเดี๋ยวเหลืองนะเดี๋ยวเหลืองนะ
ลง คนลงฮะ
airdrop
คนลง
ครับผม
ไหน airdrop หนูไม่เห็น airdrop เลย
ผมยังไม่เห็นเหมือนกันนะน่าจะสักพักนะ
คนลงอยู่ด้วยกันเนาะ
ใช่นี่นี่นี่
คนลง
นี่มันมันมีเครื่องบินอยู่ด้านบนอ่ะได้ยินเปล่าได้ยินเสียงไหม
เห็นแล้วฮะ
นู่นด้านบนอ่ะ อ้าวมันไปไหนแล้วอ่ะ <laughs> เขาเป็นเด็กนะครับตอนนี้
ผบว่าเกงผมเป็นไงมันหล่อเท่ไหม
สวยเลยนะ
มันฟิตอะฟิตยันตูดเลย
ผบสมิธมายังฮะ
แต่ตอนเนี้ยคือ AirDrop มันยังไม่ลงมาหรือยังไง
ครับไข่ชิบหายเลย
ผบสมิธมายังฮะ มีใครได้ยินไหมฮะ
AirDrop ยังไม่ตก เหรอหรือยังไง ผมเห็นแต่เครื่องบินบินไปเนี่ย
ครับ เอาผมผมเองฮะผมสมิธเอง
อ่า airdrop ลงมาแล้วครับบนหัวเลยตอนเนี้ย
อ๋อยังไม่มาเลย
airdrop อยู่บนหัวนะครับทุกคน
อาจาจาฮัลโหลเอ้ยผบ เราเราสองคนช่วยกันตัดโอเคเปล่า
รอรอเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะยืนดูก่อนพี่จะยืนดูก่อน
โอเคโอเค โอเค
รอให้เขาตีใกล้เสร็จแล้วค่อยเข้าไป เด็กเคี้ยไหมเราอะ
มันจริงมันใช้ไม้ได้มันใช้ไม้ได้
ไม่ไม่นายกเขาไม่ให้ใช้อาวุธตอนเนี้ย
แต่ผบบอกใช้ได้นะตอนนี้เขาบอกไม่ใช้อาวุธเหรอโอเคน่าจะแบบว่าระงับแบบว่าคนอื่นมาเห็นไง
ใช่ใช่
ว่าไม่ได้อาวุธมาเกินไปโอเคเข้าใจ
ห้ามใช้ไปก่อนคือใครเปิดใครเปิดใครเปิดก่อนคือเสียเปรียบเลยนั่นน่ะ
เดี๋ยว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  ใช่ใช่เดี๋ยวเรารอเรารอเรารอเราเราอย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้า
โอเคโอเค
ระระวังมันเก็บระวังมันเก็บเอา
ต้องตายให้หมดก่อนถึงจะเก็บได้ เก็บยังไม่ได้ โอ้ยโดนต่อยแล้ว
เอาดิเอาดิเอาดิเดี๋ยวผมยืนดูก่อนนะ
เอ้ครับคน เรายังไม่ต่อย
โอ้ยังไงครับจังหวะนี้เอ้ยเฮ้ยอย่าอย่าอย่าวิ่งมาผมเป็นนักพากย์
อะไรนะ
เอาละครับยังไงครับจังหวะนี้ยังไงครับโอ้มีคนเก็บไปแล้วครับหนึ่งคนทำยังไงดี
เราเก็บ
มันเก็บยังไม่ได้ครับผมตอนนี้
ไม่ได้จะเก็บกันทำไม เอ้ามันเก็บได้ด้วยเหรอ
ไอ้คุณประสงค์ คุณประสงค์คุณประสงค์ทำอะไรคุณประสงค์ คุณประสงค์ทำอะไร
เก็บไม่ได้ไม่เก็บ คุณหมอ
อย่า คุณหมอเจ็บ
เอานะดูดินี่
เดี๋ยวหนูไปต่อยละ
มีคนอ่ะมีคนเก็บ
คุณประสงค์เราไม่ทำกันเองสิ
มีคนเก็บมีคนเก็บ มีคนเก็บเหรอมีคนเก็บเหรอ
ต้องช่วยกันเองไง หมอต้องจัดการ
หมอ
หมอต้องจัดการ หมอต้องจัดการ
โอ้นัวนัวเนียเลยนัวเนียโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ยโดน
เราจะต่อยกันทำไมอ่ะโอ้ยหนูเจ็บ จะต่อยหนูทำไม
อือหืออือหือ อือหืออือหือยังไงยังไง เรียบร้อย เรียบร้อย เรียบร้อยยังไงยังไงยังไงจังหวะนี้ยังไง
โอ้ยผมจะตายผมจะตาย
หมอเข้ามา
ยังไงยังไงยังไง
หมอเข้ามาดิ
ยังไงยังไงยังไง
เฮ้ยปีเตอร์สู้
เข้ามา
ลงหนึ่ง
ยังไงยังไงจังหวะนี้ยังไง
อย่าโอ้โหไม่ตัดให้เลย
อุ๊ยอุ๊ยอุตส่าห์จะดูอุตส่าห์จะดูเฮ้ย
แล้วมันจะเก็บ
ๆเฮ้ยจะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมีแต่คนต่อยกัน
เฮ้ย
ยังไงครับจังหวะนี้ยังไงครับผม
ดูดูหนูไว้ละกัน
เอ้ย
ไปก่อนกูเดี๋ยวกูโดนกระทืบ
หมอ หมอ
หมอไปไหนมานี่ หมอ
<laughs>
หมอเข้ามา เข้ามา
เฮ้ยเด็กน้อย
บ้าวะ
กูตัดก่อนเลยกูไม่เก็บ โอ้ยไม่เกี่ยว
ต่อยกันสู้ๆนะฮะ สู้ๆ เอ้านิชาลองไปนอนกันทำไม
ช่วงนี้สงสัยจะง่วงนอนนะ
เฮ้ย
<laughs> นี่มึงตีกันอย่างนัว
ลงลงไม่ตีเหรอลง
ลุงยังไม่ตีครับลุงยังไม่ตี
ลงเอาเลยเขาเจ็บกันหมดแล้ว
เอ้ยพี่ประสงค์ทำอะไรพี่
เออ
เฮ้ยเฮ้ยต่อยกันทำไม
เอาประสงค์ก่อนเอาคุณประสงค์ก่อนเอาคุณประสงค์ก่อนผมแค้นเปิดกระชาได้แต่รถ
โอ้โห โอ้โหมีแต่คนต่อยกัน
เฮ้ยเปิดก่อนเสียเปรียบเปิดก่อนเสียเปรียบ
คุณหมอไม่ต่อยใช่ไหม
ตัดตัดตัด
เดี๋ยวเองเดี๋ยวเอง
นี่ เฮ้ยทำไมทำผมอย่างนี้
อ๋อชุบอย่างเดียวใช่ไหม งั้นเดี๋ยวหนูได้แน่หนูบอกเลย
เรียบร้อยฮะบอกเลย
สู้มัน
งั้นน่ะ
เรียบร้อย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 
โอ้จับปืนมาที่หลัง
หืม
จับพื้นมาทีหลัง
เนี่ยผมผมเจ็บแล้วมาชุบแล้ว
เขาเรียกว่าคนฉลาด เขาเรียกว่าคนฉลาดเขาเรียกว่าคนฉลาด
เฮ้ย ไม่ได้
นี่หนึ่งสอง
เฮ้ยคุณลุงทำร้ายผู้หญิงมันไม่ดี คุณลุงไม่ทำร้ายผู้หญิงสิคุณลุง
เออใจเย็น
พี่ผู้หญิงเดี๋ยวหนูต่อยลุงให้
คุณหลานทำไม
ไม่เลย
ออก
ต้องทำ
ไหน
ไปลุง
ลุงแบบนี้
ต่อยต่อย
<laughs> คุณลุงเคิร์ดไปไหนแล้วอ่ะคุณป้าป๊าไปไหนแล้ว
ไม่บอกจะถามทำไมเขาไอ้จ้าแอบเก็บ
ป้าป๊าไปไหนอ่ะ
ไม่ได้ เอาคอยเก็บเหรอ
เอามีคน
แอบ
มีคนเก็บมีคน
แอบเก็บไปแล้ว
เอาไอ้ลิง
เก็บมีคนเก็บมีคนเก็บ
ตายนะมึงอ่ะไอ้ควายเหี้ยเป็นเหี้ยอะไรนะมึงอ่ะ
แอบเก็บหมอ
ถามจริงเหอะ
ลิงตายลิงตายลิงตายตายหรือเปล่าไม่รู้
ใครใครชนะ
ไอ้ลิงเก็บได้ไงอ่ะ
หมอ
ลิงเก็บไปแล้ว
ใครชนะ
หมอไม่ไม่ใช่นะ
ยังไม่มีใครชนะเลย
เรียบร้อยครับมีคนเก็บ
ลิงเก็บได้ไง
ขอสักหมัดดิขอสักหมัดดิขอสักหมัดดิ
หมอชุบ
ถ้า airdrop มันหายไปแล้วก็คือเก็บไปแล้วไหมอ่ะ
ก็มันเก็บนี่ไงกำลัง
เฮ้อ
หมอชุบ
เก็บแต่มันเก็บไม่ได้ไง
มาฮิวก่อนกับคนที่
ที่จริงๆมันจบแล้วจริงๆมันต้องดึงนะมันก็ฟื้นเองไม่ใช่เหรอ
เบบครับ
แต่ไอ้ลิงเนี่ยทำได้ไงอ่ะ
เขายังไม่ปรับอีกเหรอเนี่ย
มันต้อง มันต้องรอให้คนชนะไอ้นี่ก่อนไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่
ใช่
แล้วลิงเก็บได้ไง
มันต้องตายทุกคนก่อนอะ
โอ้โหตาย
แล้วลุงแล้วลิงเก็บอ่ะ
นั้นเราตายเลย
มันไม่ได้
เอ้าแล้วพี่ประสงค์ลุกได้ไงอ่ะ
ต้องเอาใหม่ต้องเอาใหม่
จบแล้ว
คุณหมอนะคุณหมอนะ
ผมไม่มีใครช่วยผมเลยอ่ะ
งั้นงั้นชุบเลยแล้วกันนะเออ
เออเออใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวค่อยเริ่มใหม่ก็ได้
ชบชบชบ
ไม่ชอบลิง
เดี๋ยวเริ่มกันใหม่เดี๋ยวเริ่มกันใหม่
ไม่ชอบ
เป็นมัวงานที่หายเลย <laughs> แต่เราก็ไม่ได้พูดชนะนะฮะตอนนี้ <laughs> อุ้ยคุณลิงก็ได้ airdrop ไปซะงั้น